สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจ เสนอ สิบ ร้าน อร่อยในย่านอำเภอเมืองตราดที่คุณต้องลอง จากร้านข้าวต้มเก่าแก่ถึงเค้กเฮาส์ที่อบอุ่น ทุกจานล้วนอร่อย จนคุณต้องติดใจ อยากรู้ไหมว่า ใครคืออันดับหนึ่งที่ทำให้คุณน้ำลายสอ อย่าพลาดชมกันจนจบเลย
ร้านอันดับสิบในย่านนี้คือ ร้านข้าวต้มตามตะวัน ร้านเก่าแก่ที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความอร่อยที่คัดสรรมาจากใจ คนท้องถิ่น อาหารทุกจานที่นี่ถูกปรุงด้วยความใส่ใจ เมนูไฮไลท์อย่างยำรวมข้าวต้ม คือที่สุดแห่งการชิมที่คุณต้องลอง อย่าพลาดกับผัดเผ็ดเนื้อกวางที่รสชาติเข้มข้นและจัดจ้าน ทั้งยังมีปลาอินทรีทอดน้ำปลาและยำปลาสลิดที่ลิ้นต้องยอมแพ้ให้ความอร่อย อีกทั้งยังตั้งอยู่ในทำเลที่สะดวกสบาย ไม่ต้องกลัวเรื่องที่จอดรถ เพราะมีหลายทางเลือกให้คุณได้จอด ทุกครั้งที่มาที่นี่ คุณจะรู้สึกเหมือนมาที่บ้านของเพื่อน ที่ทำอาหารอร่อยๆรออยู่เสมอ สัมผัสความอร่อยแบบลับๆ ที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนที่ร้านข้าวต้มตามตะวัน ที่จะทำให้คุณติดใจจนต้องกลับมาอีกครั้ง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเก้าในย่านนี้แนะนำให้คุณลองร้านอาหารเฟื่องฟ้าที่มีชื่อเสียงด้านอาหารไทย อร่อยอร่อยด้วยบรรยากาศที่เหมาะสำหรับครอบครัว นอกจากจะมีบริการดีเยี่ยมแล้ว อาหารที่นี่สดสะอาดรสชาติจัดจ้านถึงเครื่อง เมนูแนะนำอย่างปลาทอดสามรส ตัวใหญ่ กรอบนอกนุ่มใน หรือจะเป็นต้มยำทะเลรวมที่แซ่บถึงใจ คุณจะได้สัมผัสรสชาติที่ลงตัวพร้อมบริการเติมน้ำอย่างรวดเร็ว ไม่ต้องเรียกเลย ที่สำคัญ ร้านนี้ยังมีที่จอดรถสะดวกสบาย และโซนให้เลือกทั้งด้านใน ห้องแอร์ หรือด้านนอกสัมผัส บรรยากาศที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น พาเพื่อนครอบครัว หรือแขกบ้านแขกเมืองมาที่นี่ รับรองไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับแปด ร้านแจ่วฮ้อนปลาเผา เป็นร้านอาหารที่คุณไม่ควรพลาดเลยในย่านนี้ อาหารอีสานและพื้นเมืองที่นี่มีรสชาติอร่อยถูกใจทุกคน โดยเฉพาะปลาเผาที่สดและใหญ่รับรองว่าถ้ามาช้าอาจจะหมด เมนูเด็ดที่ต้องลองคือตำปูปลาร้า และแจ่วฮ้อนที่รสจัดจ้าน อาหารหลากหลายรสชาติ ถูกปากทำให้ทุกการสั่งซื้อเป็นเรื่องสนุกสนานเหมือนเล่นเกม แค่ได้ยินชื่อร้านก็รู้สึกหิวแล้ว บรรยากาศสบาย มีที่จอดรถเยอะ สามารถมาทานกันได้หลายคน อาหารอร่อย ราคาสบายกระเป๋า ทำให้คุณอิ่มเอมใจและอิ่มท้อง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับเจ็ดในย่านนี้ เกี๊ยวหนองบัวเป็นที่รู้จักในเรื่องอาหารอร่อยและบรรยากาศ ดีมากค่ะ ที่นี่มีเมนูหลากหลาย ทั้งบะหมี่น้ำซุปกลมกล่อม และหมูแดงหอมอร่อยมาก อิ่มจุกกันได้เลย โดยเฉพาะซุปที่ทุกคนต้องยกนิ้วให้ เคยมีคนบอกว่าถ้ามาถึงตราดต้องแวะมากินที่นี่ บริการก็ดีเยี่ยม ที่นั่งก็มีหลากหลายแบบสะอาด และน่ารักสุดๆ จอดรถง่าย หน้าร้านบรรยากาศ เหมาะกับทุกวัย ไม่ว่าจะมานั่งชิลหรือมากินกับครอบครัว ห้องน้ำที่นี่ก็สวยน่ารักเกินคาด และที่สำคัญ น้ำซุปอร่อยมาก ผักสด กรอบเนื้อนุ่ม หมูกรอบดีอาหารทุกอย่าง ถูกปากกลมกล่อม ใครผ่านมาห้ามพลาดเลยค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหก Goldcoffee by Joy เป็นที่ที่คุณต้องลอง วัตถุดิบคุณภาพดี อาหารสดสะอาด และรสชาติ เข้มข้นจัดจ้านชัดเจน ไม่จกกระตาแน่นอน เมนูหลากหลายให้เลือกทั้งคาวหวาน ที่สำคัญเปิดมานานแต่ยังรักษามาตรฐานได้ดีเสมอ ใครผ่านเส้นท่าพริกต้องแวะมาเช็คอิน กาแฟดีบริการดี และจอดรถง่ายริมถนนสุขุมวิททำให้ที่นี่เต็มไปด้วยลูกค้าที่นั่งพบปะกันอย่างคึกคัก ไม่ว่าจะมานั่งทำงานหรือสังสรรค์กับครอบครัว ก็เหมาะมากค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับห้าครัว เข้าท่า ตั้งอยู่ในย่านเดียวกับปั๊มบางจาก ตกแต่งสวยหรู ดูสะอาดตา บรรยากาศดีมาก อาหารไทยก็อร่อยเด็ด เช่น ต้มข่าไก่ แกงส้มหมู กรอบพริกเกลือ และหมูแดดเดียว ที่ทุกคำที่กัดเข้าไป จะทำให้คุณรู้สึกถึงความอร่อยที่แท้จริง เมนูบิงซูก็อร่อยชื่นใจเหมาะกับวันร้อนๆ ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้าน พนักงานเชิญชวนให้คุณมาใช้บริการได้อย่างสบายใจ แม้จะมีการรอคอยอาหารสักนิด แต่บอกเลยว่าความอร่อยที่ได้จะทำให้คุณลืมเวลาที่รอ ร้านนี้ไม่ใช่แค่ร้านอาหาร แต่เป็นประสบการณ์ที่มีค่า และการบริการที่ยอดเยี่ยม เชื่อเถอะว่าคุณจะไม่ผิดหวัง เมื่อได้ลอง อย่าลืมมาเยี่ยมชมครัวเข้าท่า แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมถึงติดอันดับห้าในใจคนรักอาหาร
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสี่ที่เราจะพาคุณไปชิมวันนี้คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำริมเขื่อน ที่มีชื่อเสียงด้านความอร่อยไม่แพ้ใคร เมนูเด็ดที่นี่มีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันทะเลที่หอมกรุ่น หรือก๋วยเตี๋ยวที่มีน้ำซุปสุดเข้มข้น ต้มยำของที่นี่มีรสชาติหวานกลมกล่อม ใช้กุ้งหอยและปลาหมึกสดใหม่ พร้อมกับเกี๊ยวปลาที่ต้องลองหมูแดงของที่ร้านก็นุ่ม และหอมมาก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีขนมหวานและน้ำแข็งใสให้เลือกอีกเพียบ บรรยากาศในร้านสะอาด และมีห้องแอร์บริการ จอดรถริมถนนได้สะดวกสบายลูกค้าแน่นตลอดเวลา แต่บริการรวดเร็วไม่ทำให้คุณรอนาน ทั้งหมดนี้ทำให้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำริมเขื่อนเป็นแหล่งอร่อยที่คุณต้องไปลอง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสามในย่านนี้คือประสานบริการข้าวเลือดหมูที่เหมาะสำหรับมื้อเช้าสุดๆค่ะ ร้านเปิดแต่เช้า ตั้งอยู่ติดริมถนนใหญ่ สะดวกมากๆ สามารถจอดรถข้างทางได้เลย ที่นั่งในร้านมีหลายโต๊ะ แต่ลูกค้าก็เยอะมาก เพราะซุปต้ม เลือดหมูร้อนๆ น้ำซุปสดคล่องคอเครื่องในสดใหม่ มีเห็ดหูหนู เพิ่มรสชาติที่แตกต่าง หมูสับรสกลม กล่อมแบบที่ต้องลอง มาที่นี่แล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ เครื่องในสะอาดไส้อร่อยหมูต้มได้กำลังดี ถ้าไม่แวะถือว่าพลาดจริงๆนะคะ ด้านหน้ามีร้านกล้วยปิ้งอร่อยให้ซื้อรองท้องอีกด้วย ร้านเด็ดที่ต้องแวะค่ะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสองในย่านนี้ที่คุณต้องไม่พลาดคือ บ้านทิวธารา อาหารอร่อย จนน้ำลาย สอ รอไม่นาน ก็ได้กินกันแล้ว ที่นี่มีเมนูเด็ดอย่างทอดมันปู เนื้อแน่นๆ และต้มยำน้ำใสที่แซ่บซีด จนต้องแย่งกันซด บรรยากาศริมคลอง มีลมพัดเย็นสบายอาหารมาไว แม้คนเยอะ และไม่ควรพลาดเมนูปูจ้อ และเนื้อปูผัดผงกะหรี่ที่อร่อย จนต้องกลับมาซ้ำ แถมยังมีบริการนั่งเรือชมเหยี่ยว ให้อาหารนกอีกด้วย อยากให้ลองหอยเชลล์ผัดฉ่า และวาฟเฟิลที่นี่ บอกเลยว่าอร่อยมาก ขนมบ้าบิ่นก็ฟินไม่แพ้กัน ใครมาที่นี่จะรู้เลยว่าบ้านทิวธารา คือร้านที่คุณต้องมาลอง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านนี้ต้องยกให้ฟางข้าวเค้กเฮาส์ ร้านน่ารักที่เต็มไปด้วยต้นพวงชมพู บรรยากาศ cozy homey ที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นตั้งแต่ก้าวเข้าไป ขนมเค้กและน้ำที่นี่ถือว่าดีเยี่ยม โดยเฉพาะบัตเตอร์เค้กที่หอมนุ่มฉ่ำใจ เค้กมีให้เลือกหลากหลายแบบ ทั้งแบบครีมสดที่เข้ากันได้ดีกับสตรอเบอรี่ ตัวขนมปังนุ่มมาก ไม่หวานเกินไปอร่อย จนต้องสั่งซ้ำเจ้าของร้านใจดี และพร้อมช่วยเหลือลูกค้าตลอดเวลา อย่าพลาดที่จะไปสัมผัสบรรยากาศดีๆ พร้อมกับเค้กและขนมที่รสชาติยอดเยี่ยม อาหารอร่อย จนคุณจะไม่อยากให้เป็นร้านลับๆอีกต่อไป ฟางข้าวเค้กเฮาส์คือจุดหมายใหม่ที่คุณต้องไปลอง
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กด sub กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร